Infantry Battalion 151st Infantry Brigade Sir กับผมร้อยโทอังกูล
ฝึกผู้ชำทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ต่อ แล้วก็จะปิดหน่วยฝึกวันที่ 29 ธันวาคมเรื่องการบิดเบือนจาก ต่างประเทศ แล้วก็ยอดทหารใหม่
รู้หรือยังว่าทหารใหม่ของตัวเองมีพฤติกรรม ลักษณะใดบ้าง สมาชิกแกนนำแนวร่วมเกินไปหรือเปล่า คำว่าใช้เครื่องมือใหญ่เกินไปไม่แต่ ต้องดูเรื่องขยายผล ฝากให้เป็นข้อมูลนะขยาย
ต้นครับใช้บริเวณพื้นหญ้าที่มีพื้นที่ว่างบริเวณหน้าหน่วยฝึกครับ สนามฝึกทางยุทธวิธีครับใช้บริเวณสนามหญ้าครับหน้าบริเวณ
แต่ต้องถูกทิศและตรง มันจะได้ชี้ได้ตอนนี้นี่อันนี้นี่อันนี้นี่อันนี้นี่ เข้าใจไหมหรือไม่งั้น
ตรวจรับการฝึกผู้ฝึกหนึ่งนายครับโดยมีผมร้อยโทอังกูลพิมพายครับเป็นผู้ฝึกครับ หน่วยฝึกครับ การตรวจปัสสาวะการตัดผมแล้วก็การเก็บของมีค่าการธุรการต่างๆครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ครับดำเนินการฝึกทหารใหม่ครับ หลักสูตร
จากเบาไปหาหนัก ไอเนี้ยจะต้องมาอยู่ที่นี่และไอตัวนี้จะต้องมาอยู่ที่นี่มันถึงจะอธิบายและเห็นภาพ ไอนี่สมบูรณ์ อันนี้ 50% ไอนี้ 50% เพราะมันอ่านได้ เช็คไว้ว่ามาเสร็จปั๊บไปดูอะไรไปดูอะไร ไปดูอะไรอย่างนี้ต้องเป็น pattern นะ เพราะมันเป็น
เก็บที่นี่อีก
เก็บตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ 4 วันได้ครับ
เราเข้าใจว่าหายากนั่นแหละครับ เพราะมันมีรู หมอจะรู้ดีแต่ต้องเซฟนะ แล้วพยายามให้ความเข้าใจเขาด้วย ความอดทนมันก็ได้รักษา หายอ่ะถ้าหายขึ้นมาร่างกายดีก็เอาเยอะเลย เยี่ยม เยี่ยไก่เนี่ยบ้าแล้ว รู้ว่าแพ้แล้วมึงจะพยายามจะกินอีกนะหาชอบ ชอบไหม
ก็ชอบครับ
โอ้เลิกโอ้นี่ ก็อยากกลับกับผม ไปแล้วที่ผมยอกแล้ว ผมจะขยกแล้วมึงกี่มา เข้าใจนั่นแหละใช้ชีวิตแบบพลเรือน ไปไหนมาไหนอิสระจะเข้าไหนออกไหนเข้าบ้านออกบ้านบอกพ่อบอกแม่กี่ทุ่มพ่อแม่อนุญาตก็ไป
ปวช ปวส 12 นาย มัธยม 31 นาย ประถม 30 นาย ไม่ได้รับการศึกษา 3 นาย
อันนี้ไม่เกี่ยว 18 นี่คือวันนัดที่จะไปครั้งต่อไป ตรวจครั้งแรกเมื่อไหร่
ก่อสร้าง 3 นาย ทำกราฟิก 3 นาย มัคคุเทศก์ 1 นาย ประกอบอาหาร 2 นาย เศรษฐกิจพอเพียง 1 นาย ภาษาอังกฤษ
ตั้งแต่ทหารใหม่เลย
ครับ
เพราะจริงๆก็บอกอยู่แล้วตั้งแต่ ใช่แต่อย่างเราออกคำสั่งเนี่ยคุมมาอยู่แล้วก็คือทุกวันเสาร์แต่พี่ยังไม่ได้เซ็นนั่นเองเองเอาฉบับร่างลงไปให้เขาก่อน
ได้ครับ
ส่งฉบับร่างลงไปทุกที่ก่อน
ครับ
ส่วนฉบับแก้อะไรพี่ฉบับแก้ไม่เยอะอยู่
ครับ
เขาจะได้เดินหน้าได้ก่อสร้างช่างไฟ
เราสอนได้เพราะพวกนี้ไอ้ข้างบนนี่คือเป็นช่างอยู่แล้ว
ช่างก่อสร้างเนี่ย มันก็เหมือนกับตรงกับความต้องการ แล้วทีนี้เราจะรู้เลยว่ามันอยากเป็นจริงให้มีชมรมอยู่ ให้มีชมรมอยู่เป็นครู ก็ถือว่ามีประสบการณ์ หรือจะเพิ่มพูนอีกตัวแต่บอร์ดตัวนี้ไอตัวบันทึกมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่ไปดูแล้วมันก็จะรู้
ว่าให้หน่วยทำ
แต่ตัวที่มีความรู้เอ้ยถามมันก็ไม่ได้ผิด ความรู้ว่ามึงเป็นหนองว่ามึงเป็นหนองในแล้วมึง error ด้วยนะ มึงเป็นสองโรคไง มึงภูมิใจไหมรักษากับหมอไหมอ่ะ
ไปแล้วครับ
หมอให้ยาอะไรมา
ยาฆ่าเชื้อครับ
ไม่ยาประเภทเดียวกู
คนหนึ่งก็เสียนครับ
ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วตอนนี้ที่ผ่านมาเขาทำอะไรที่มันเป็นข้อจำกัด ทั้งสองหน่วยฝึก ชุดครูฝึก ทั้งผู้ฝึกเองทั้ง ผู้ช่วยผู้ฝึกแข็งเนี่ย ถ้าจุดเริ่มต้นมันไม่ดี นะมันเหนื่อยทุกคน แล้วพี่ๆที่เป็นแต่เขาให้ดี นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นหน่วยฝึกที่ อยู่ใกล้กันอยู่แล้ว